When twilight falls, stars appear. When winter ends, spring is here. When storm clouds pass, skies are clear. When I'm alone, you are near. When breezes blow,
จากตารางความถี่ต่อไปนี้จงเขียนฮิสโตแกรมรูปหลายเหลี่ยมของความถี่ การจะหาการจะเขียนฮิสโตแกรมได้เราต้องรู้ขอบบนขอบล่างจุดกึ่งกลาง เขาก็จะให้ความสูงมาความสูงก็คือตั้งแต่หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยสิบเก้าจำนวนนักเรียนหกคนถามว่าจำนวนนักเรียนนี่คืออะไรความอะไรคะ ความถี่ ความถี่เราจะอยู่ในแกน แกนตั้งส่วนอันตรภาคชั้นจะอยู่ในแกนนอน ความสูงตั้งแต่หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยสิบเก้า มีกี่อันตรภาคชั้นคะ อ่าเวลาอันตรภาคชั้นจำนวนนักเรียนก็นับไปเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกอันตรภาคชั้นแสดงว่าต้องมีกี่แท่ง หกแท่ง มีหกอันตรภาคชั้นก็มีหกแท่ง เวลานักเรียนจะทำตารางนักเรียนต้องเผื่อขอบล่างขอบบนและจุดกึ่งกลางด้วยนะคะ ความสูงจำนวนนักเรียน ขอบล่างขอบบนจุดกึ่งกลางเพราะเวลาเราจะทำฮิสโตแกรมเราต้องหาขอบล่างขอบบนและจุดกึ่งกลางเพื่อจะได้ลากรูปอะไรคะ รูปหลายเหลี่ยมด้วยนะ อ้าว ครูบอกแล้วขอบล่าง มาดูอันตรภาคชั้นแรกตั้งแต่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยสิบเก้าถ้าขอบล่างให้ลบไปเท่าไหร่คะ ลบเท่าไหร่ ศูนย์จุดห้า ขอบบนต้องบวกไป ศูนย์จุดห้า จุดกึ่งกลางก็คือเอาขอบบนกับขอบล่างมาบวกกันหารด้วยสองหรือเอา อันตรภาคชั้นเนี่ย ขีด ขีดล่างกับขีดบนมาบวกกันแล้วหารด้วยสอง อันดับแรก ให้นักเรียนเติมขอบล่างกับขอบบนก่อนค่ะทำเลยค่ะ ให้นักเรียนหาขอบล่างขอบบนของแต่แต่ละอันตรภาคชั้น เติมลงไปก่อนเลยค่ะ ขอบล่างลบเท่าไหร่ ศูนย์จุดห้า ขอบบนบวกไป ศูนย์จุดห้า ขอบล่างเท่าไหร่ ขอบล่างก็คือ หนึ่งร้อยเก้าจุดห้า ขอบบนบวกไป ศูนย์จุดห้า ก็คือ หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดห้า จุดกึ่งกลางเราอาจจะเอาขีดจำกัดล่างบวกขีดจำกัดบนหารด้วยสองหรือเอาขอบบนกับขอบล่างบวกกันแล้วหารด้วยสองเราก็จะได้จุดกึ่งกลาง อ้าวพอชั้นที่สอง หนึ่งร้อยยี่สิบต้องลบไป ศูนย์จุดห้า เอาได้เท่าไหร่เป็นร้อยอะไรคะ หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดห้า ขอบบนก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบวกไป ศูนย์จุดห้า ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดห้า พอชั้นที่สาม หนึ่งร้อยสามสิบต้องลบเท่าไหร่ ศูนย์จุดห้า ก็ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดห้า ขอบบนคือ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดห้า นักเรียนสังเกตไหมว่าขอบบนของชั้นที่สองเนี่ยจะเป็นขอบล่างของชั้นที่สามนักเรียนก็ไม่ต้องคิดมากขอบบนคือหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าพอขอบล่างตรงนี้ก็ต้องเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าอ้าวต่อไปถ้าหนึ่งร้อยสี่สิบขอบล่างก็คืออะไร อ่าหนึ่งร้อยสามสิบเก้านักเรียนก็มาใส่เลยหนึ่งร้อยสามสิบเก้าพอขอบบนเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบเก้านักเรียนก็บวกบวกไป ศูนย์จุดห้า เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดห้า ง่ายไหมง่ายไม่ต้องไปคิดอะไรให้มันยุ่งยากนะ อ่ะได้เท่าไหร่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดห้า ขอบบนก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดห้า จุดกึ่งกลางก็เอาสองอะไรคะ จะเอาวิธีไหนก็ได้ขอบบนกับขอบล่างบวกกันหารด้วยสองหรือเอาขีดจำกัดล่างบวกขีดจำกัดบนหารด้วยสองก็ได้นะ อ่ะชั้นต่อไป ชั้นที่เท่าไหร่คะชั้นที่ห้า ขอบบนขอบบนของเขาคือ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดห้า นักเรียนก็เอามาเติมเลยก็ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดห้า พออขอบล่างก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดห้า พอขอบบนเป็นยังไง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ก็ต้องจุดห้า ง่ายไหมคะง่าย นักเรียนอาจจะเสียเวลาตรงที่หาจุดกึ่งกลางอาจจะช้าหน่อยก็ไม่เป็นไรเราก็เติมขอบบนกับขอบล่างก่อน อ่าชั้นสุดท้าย ขอบล่างเราก็ยกเลย เอาขอบบนของชั้นที่แล้วมาก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดห้า พอต่อไปขอบบนก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าจุดห้า ง่ายไหมง่าย พอได้นักเรียนก็มาวาดกราฟเป็นฮิสโตแกรม เราได้ขอบบนขอบล่างได้จุดกึ่งกลางก็มาลงกราฟ ครูถามว่าจำนวนนักเรียนทั้งหมดมีเท่าไหร่คะ จำนวนนักเรียนทั้งหมดหรือความถี่มีเท่าไหร่ สามสิบสองแต่แกนในแนว y เนี่ยแกนตั้งหรือแกน y เนี่ยสูงสุดคือ สิบนักเรียนก็ทำไปกี่ขีด สิบขีดแกนในแนวนอนเนี่ย แกนในแนวนอนหรือแกน y ก็คือจำนวนอันตรภาคชั้นใช่ไหมคะมีกี่ชั้น มีกี่ชั้นคะ หกชั้น อ้าวหกชั้นมาดูกันว่าจะทำยังไง แกนในแนวตั้งหรือแกน y ก็คือจำนวนนักเรียน สูงสุดมีเท่าไหร่สิบคนครูก็ทำเลยสิบขีด พอได้มาแกนในแนวนอนก็คือความสูง ครูก็มาใส่อะไรคะเนี่ยครูใส่อะไร จุดอะไรที่ครูใส่มา ครูก็ใส่ขอบล่างของแต่ละอันตรภาคชั้นมา ครูก็ใส่ขอบล่างไว้ ตรงนี้บางนักเรียนเคยสงสัยไหมว่าทำไมครูต้องทำเป็น เป็นหยักๆอย่างนี้คืออะไรคะ เราย่อส่วนหมายความว่าเราย่อเราย่อส่วนใช่ไหมคะจากตัวเลข คือถ้าเราเขียนหมดนี้กราฟเราจะยาวไหมยาวเราก็ย่อตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยเก้าใช่ไหมคะ อันนี้คือย่อ บางคนอาจจะย่อมาถึงอะไรหนึ่งร้อยบางคนย่อถึงสองร้อยตามข้อมูลตามเนื้อหา อ่าพอได้มา อันแรกคืออะไรจุดกึ่งกลางคือ หนึ่งร้อยสิบสี่ จุดห้า นักเรียนก็เขียนกราฟขึ้นไป พอชั้นที่สองเท่าไหร่คะจุดกึ่งกลางคือ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดห้า แต่มีความถี่เจ็ด อ่ะความถี่ห้า หก เจ็ดก็ขีดมีความถี่เจ็ด พอชั้นที่สามมีความถี่เป็นสิบ นักเรียนก็ลากมาจุดกึ่งกลางของเขาเท่าไหร่ อ่ะสิบเห็นไหมความถี่เป็นสิบ ก็ลากมา พอชั้นต่อไปชั้นที่เท่าไหร่คะ ชั้นที่สี่ความถี่เท่าไหร่ห้า ความสูงก็คือห้าแต่จุดกึ่งกลางเท่าไหร่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดห้า ชั้นต่อมาความถี่เท่าไหร่คะสามความสูงนี่ต้องเท่ากับสามแต่จุดกึ่งกลางเขาเท่าไหร่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดห้าอ่านักเรียนก็วาดมาเลย ชั้นสุดท้ายความถี่เท่าไหร่หนึ่งความสูงก็แสดงว่าหนึ่ง ความสูงเป็นหนึ่งจุดกึ่งกลางคือ หนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดห้า อันนี้คือฮิสโตแกรม เราหาขอบบนขอบล่างมาได้ พอได้มาครูบอกแล้วว่าพอได้มาเราต้องลากอะไรคะ ลากเชื่อมระหว่างจุดกึ่งกลางใช่ไหม อ่านักเรียนก็ลากเลย สังเกตไหมว่านี้ทำไมได้ร้อยสี่เพราะอะไรเพราะว่าเราต้องหาจุดอะไรคะ จุดเริ่มต้นใช่ไหมว่าของอัตภาคชั้นเท่าไหร่ อ่าสูงสุดคือร้อย ร้อยสี่จุดห้า อ้าวใส่ไปด้วยใส่ไปด้วยนะคะ พอได้แล้วเราก็ลากเส้น ลากเลย ลากร้อยสี่จุดห้าลากมาลากมาก็จะได้รูป ฮิสโตแกรมอีก หลายเหลี่ยมใช่ไหมคะอีกหนึ่งรูป ซ้อนกันกี่รูปสองรูปคือรูปแรกคือรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากวางเรียงกันรูปที่สองคือรูปอะไรคะ รูปที่เราลากเส้นคล้ายๆกับภูเขา จำเป็นต้องเป็นสามเหลี่ยมเสมอไหมไม่จำเป็นมันขึ้นอยู่กับข้อมูลกับจุดกึ่งกลาง และก็ความถี่ของแต่ละอันตรภาคชั้น ถ้าครูแยกมาให้นักเรียนดู ถ้าครูแยกออกมาก็จะได้แบบไหน อ่ะดูนะคะ ถ้าครูแยกออกมาจากเฉพาะ รูปที่ลากจุดกึ่งกลางก็คือได้รูปเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ ลักษณะ แต่ครูไม่ให้นักเรียนวาด เพราะว่าเราวาดไปแล้วใช่ไหมคะ ถ้าจุดนี้ครูให้เป็นจุด A จุด B จุด C จุด D จุด E จุด F จุด G และจุด H รูปหลายเหลี่ยมก็คือเป็นอะไรคะ A B C D อันนี้ก็คือเราจะใส่จุดได้ไหม ได้ แต่เราไม่ใส่ตัวเลข เราก็ใส่เป็นตัวอักษร ทางภาษาอังกฤษ แต่เราแทนด้วยตัวใหญ่ เราก็ได้เหมือนกัน